สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำกินง่ายๆกับยายไกลบ้านนะคะ เมนูกับข้าวของยายวันนี้นะคะ ยายจะแกงพะแนงหมูค่ะ สันคอหมูครึ่งกิโลนะคะ ยายซื้อมา มะเขือพวงค่ะ พริกแกงยายปั่นเอานะคะ มีใบมะกรูด และกะทิค่ะ ใช้กะทิกล่องนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันค่ะ เปิดเตาแล้วนะคะ ใส่กะทิลงไปค่ะ พริกแกงนะคะ พริกแกงนี่ยายปั่น มันจะดูเละๆเพราะตอนที่ยายปั่นใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ เคี่ยวพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ สักครู่ค่ะ เครื่องแกงเราเริ่มหอมแล้วนะคะ หอมขึ้นมาแล้วค่ะ หยอดน้ำกะทิไปเรื่อยๆนะคะ รออีกหน่อยนะคะ ให้มันหอมกว่านี้หน่อยนึงค่ะ เราได้แล้วนะคะ ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ผัดหมูให้เข้ากับพริกแกงนะคะ ผัดให้มันเข้ากันค่ะ ไอ้เครื่องแกงมันเข้าในเนื้อหมูนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ เกลือค่ะ ผงชูรสนะคะ ใส่กะทิลงไปอีกนะคะ ใส่หมดเลยค่ะ วันนี้ยายใช้2กล่องนะคะ เดือดแล้วนะคะ ยายจะใส่มะเขือพวงลงไปเลยค่ะ แกงพะแนงหอมๆเลยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ สีสัน เดี๋ยวรอให้มะเขือสุกนะคะ มะเขือเราสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวยายขอชิมรสชาตินิดนึงนะคะ โอเคได้แล้ว รสชาติได้แล้ว ใส่ใบมะกรูดค่ะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะพะแนงหมู ทำกินง่ายๆกับยายเลยค่ะ โรยใบมะกรูดอีกหน่อยนะคะ มีทั้งซอยและไม่ซอยด้วย ปิดเตาเลยค่ะ กับข้าวยายก็เสร็จแล้วนะคะ พะแนงหมูค่ะ ทำกินง่ายๆเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ